สวัสดีครับ พบกับ Tamagotchi x Evangelion อีกครั้งนะครับผม วันนี้ ได้ตัวใหม่ครับผม Bardiel ครับ เทวทูตที่เกาะกิน Evangelion นั่นเองครับผม ได้มาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ คือทิ้งไว้ที่บ้านฮะวันนี้ลืมเอาไปนะครับ ปกติผมจะติดดูแลเลี้ยงตลอดเนาะนะครับ วันนี้ลืมทิ้งไว้ที่บ้านครับ ก็ อยู่ดีกลายร่างได้ตัวนี้เฉยเลยครับ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงแบบไม่ดีอ่ะ ส่วนใหญ่ผมจะได้ตัวของตัวแส้ Shamshel ไง แต่คราวเนี้ยผมได้ตัวนี้มาก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายพอสมควรนะครับ เป็นตัวละคร ที่กลืนกินอีวายตัวหนึ่งที่มีฉากจบที่น่าเศร้าไม่ว่าจะเป็น ในภาคมูวี่โอ้โหมีกระทืบเท้าด้วยครับที่โกใช่ไหม นี่ครับ ตอนอารมณ์ดีเป็นไงฮะ ก็คือชูมือขึ้น แล้วหมุนหมุนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ตอนกิน ผลไม้จนอิ่ม นี่เขาจะออกมาอ้าปากใส่นะครับผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่คิดว่าผมจะเลี้ยงได้นะครับ คือ มันเป็นตัวละครที่ผมเล็งจะเลี้ยงมานานแล้วล่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเด็กนิสัยไม่ดีไง แต่พยายามเลี้ยงเท่าไหร่ก็ได้แต่ตัวแส้ครับ แต่ไม่คิดว่าการทิ้งไว้ที่บ้านแล้วตื่นมาทีกลับมาบ้านอีกทีนึงแล้วกลายเป็นตัวนี้ก็ประทับใจดีเหมือนกันนะครับ เป็นการเลี้ยงได้แบบฟลุกๆนะครับ สำหรับ Bardiel ตัวนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราดูรอบหน้าจะเลี้ยงได้ตัวอะไรก็คอยติดตามชมกันครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ